แม่เสี่ยว เอาแม่ เอาแม่ ฮ้องเสี่ยวข้อยนี่หมา หมา มันเว้า
เอาแล้วนะ เชื่อมันอยู่แล้วนะ
เอาได้ บ่ได้เอา
ผู้ให้มาใส่กู มือหนึ่งโลด แล้วมึงโลดก็บ่แม่นความกู
ความลับเด้ บาดนี้แจ้งแล้วกะ โอ้ย ก็โดดเท่านั้นสิแก้ส่งตีนมันทำโลดเนาะ
อ๋อ
เออ
เอา เราจะไปลุกนึ่งข้าว
เทื่อเมียกูฮะ
ถูก มันก็บ่ได้แล้ว กูก็บ่ได้เด้เสี่ยว
ตู้จานก็แฮงแล้วแล้วแบบนี้
บ่ได้เด้เสี่ยวนี่
เขาเว้าจังซี่ได้
โย เทื่อหนึ่งกะแต่หัวแลงจนเดิกเที่ยงคืนยังบ่แล้ว ให้สองเทื่อมันสิบ่แจ้งซั่นบ่
มันเนาะ โพดแล้วมันบ่แล้ว มันเมื่อยเฮาละยาเนาะ
บ่ติเขาได้นี่ฮะ
บ่แล้วจะเฮ็ดหยัง บาดยามมาเช้า บาดนี้เฮาโลดเฮ็ด สิเฮ็ดแล้วมันโลดทำเฮา
ว่าสิซ้ำเช้านะ
มันดึก มันบ่อยากแล้วเนาะ
เออ
แต่เก่าก็บ่ได้ว่า หากมันเว้า ขออนุญาตบาดคำ
สี่ห้าเทื่อพุ้นตอนเอาไม้กันก็ได้
บ่ฮอดดอก
ตอนเอาไม้คือว่าฮอดห้าเทื่อหกเทื่อตู้พาย
มันเว้าเอาซื่อๆ
มันบอกเขาแล้วนี่
บอกก็บ่ฮอด เฮาฮับบ่ฮอด กับสองเทื่อน่ะได้อีหลี
ได้
ยังดีอยู่แล้ว
ยังเก่งเด้น่ะ
เบอร์โทรกูได้
ได้
เออ
ขออนุญาตบ่ได้ขาดจักเทื่อ แต่เป็นเลือดยังเฮ็ดลางเทื่อก็ได้
เอาแล้ว ฝ่าฮอดไฟแดงบาดนี้
มันสิมี
ตอนนั้นแหละมันเสียแฮง
นั่นตำรวจสิไหมเนาะ
เออ เอาเห็น
ไฟแดงตำรวจสิไหมได้ว่ะ
เออ